ศจรรย์ทองผาภูมิ ยอดเขาแหลม แปลงร่างเป็นสีทองอร่าม ห้านาทีหลังพระอาทิตย์ตกดิน นักท่องเที่ยว แห่แชร์ภาพสุดอันซีน ปรากฏการณ์ธรรมชาติสุดงดงาม ชาวโซเชียลฮือฮา ภาพยอดเขาแหลม สัญลักษณ์ของอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม นานกว่า ห้า นาที ในช่วงเย็นของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวบันทึกภาพด้วยมือถือไว้ได้ทัน ยืนยันเป็นภาพจริง ไม่มีการตกแต่ง แสงสะท้อนยามเย็นจากดวงอาทิตย์ใกล้ตกดิน เนรมิตทิวทัศน์ให้สมกับชื่อ ทองผาภูมิอย่างแท้จริง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นและชาวโซเชียลมีเดียอย่างมาก หลังจากที่เพจ Facebook ชื่อ ฟาร์มอ้นสังขละบุรี ได้โพสต์ภาพถ่าย ยอดภูเขาที่กลายเป็นสีทองอร่าม เมื่อช่วงเย็นวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ยอดเขาแหลมเป็นสีทองนาน ห้า นาที ภาพดังกล่าวถูกถ่ายจากพื้นที่ ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถมองเห็นเขาแหลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอำเภอทองผาภูมิได้อย่างชัดเจน เจ้าของโพสต์ระบุว่าเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่ยอดเขาแหลม กลายเป็นสีทองอย่างชัดเจนด้วยตาเปล่า กินเวลานานประมาณ ห้า นาที ก่อนที่สีจะกลับสู่สภาพเดิม โดยภาพชุดนี้ถูกถ่ายไว้โดยนักท่องเที่ยวที่บังเอิญเดินทางมาเที่ยวอำเภอทองผาภูมิ และได้แชร์ภาพนี้ผ่านร้านค้าในพื้นที่ โซเชียลยืนยัน ปรากฏการณ์จริงสมชื่อทองผาภูมิ หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ก็มีผู้ใช้งานจำนวนมาก เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นและยืนยันถึงความงดงามของภาพดังกล่าว ผู้ใช้บางรายระบุว่า เคยเห็นปรากฏการณ์ที่ภูเขาทั้งแถบ กลายเป็นสีเหลืองทองอร่าม สมชื่อทองผาภูมิ แสงแดดสะท้อนสวยงาม ขณะที่บางรายก็ยืนยันว่า เห็นแสงสะท้อนที่สวยงามแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆด้วย ในช่วงเวลาเดียวกัน ผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่อยู่ในพื้นที่ให้ความเห็นว่า ปรากฏการณ์นี้เกิดจากแสงแดดในช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน ที่สาดส่องและกระทบกับยอดเขาในองศาที่เหมาะสม ทำให้เกิดการสะท้อนของแสงเป็นสีทองอร่าม บนยอดเขาแหลมอย่างน่าอัศจรรย์ เขาแหลมเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญในอดีต เนื่องจากเป็นจุดสังเกตสำคัญที่ชาวบ้านใช้ระบุว่าเดินทางมาถึงอำเภอทองผาภูมิแล้ว ซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้ยิ่งตอกย้ำความงามและเสน่ห์ทางธรรมชาติอันล้ำค่าของจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยทำนายไว้ จังหวัดกาญจนบุรีอย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้ากาลเวลาถึง
ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี่อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใคร เพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือกาญจนบุรี ถ้ากาลเวลาถึง คำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควร ที่จะพึงได้ทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นขึ้นมา เป็นว่าทรัพย์สินทั้งหลายในเมืองกาญจนบุรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีเขาลูกหนึ่ง ท่านไม่บอกชื่อนะที่ไม่บอกสถานที่ก็เมืองกาญก็แล้วกัน มีเขาลูกหนึ่งสูงแต่งานกว่าเขาอื่นทั้งหมด โดดเดี่ยวขึ้นไป และก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเทือกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้าย ยาวเหยียด ที่จะเป็นคันกั้นน้ำ เขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษเป็นพิเศษจริงๆ ทางด้านทิศทางซ้ายมือนะคือเรือไหลขึ้นไปทางเหนือ ไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทอง แต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้น แล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะเอามาผสมกัน เป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี และก็มีปริมาณมหาศาล ถ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมา ความจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบาย ต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งกล้าขึ้น สามารถมาทำได้หลายหลายอย่างที่เราไม่คาดคิดจะถึง แม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทำได้เยอะ แต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้สนใจสักที สนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนำเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลัง ได้เป็นอย่างดีถามได้ว่า เงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไร ท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าทองคำ เอาขึ้นมาผสมกัน แร่ในนั้นมีครบถ้วนบริบูรณ์ ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทำไม่ค่อยจะได้ กาลเวลายังไม่สมควร นักวิทยาศาสตร์ทำได้แล้วก็ในในถ้ำนั่นแหละถ้ำที่แรกมีอยู่แล้วก็ไหลขึ้นไปมันจะมีจุดหนึ่งเป็นธารน้ำธารน้ำใส คือน้ำกระแสน้ำนี่ยังไม่ปรากฏในสายตาภายนอก จะไหลภายในเขา จะเป็นคล้ายๆน้ำซับซึมซึมออกมาแต่ซึมแรง ตักเท่าไรจะไม่หมดขออย่างเดียวจะทำลายต้นน้ำลำธาร ต้นน้ำลำธารอยู่ทางสายของพม่าแต่ไม่ถึงพม่า เป็นจุดนั้นจงอย่าทำลาย เมื่อได้แร่ทั้งสามอย่างขึ้นมาผสมกันแล้ว ท่านใช้คำว่าผสมกันแล้ว แล้วก็ใช้น้ำอันนี้ช่วย เพียงเท่านี้ ทั้งสามอย่างนั้นก็จะกลายเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อจะอ่อนไม่ผิดกับทองคำทั้งหลายทั้งหมด ถามถ้าบอกว่าบอกจุดได้ไหม ถ้าบอกว่าผมบอกเท่านี้มันก็ผิดระเบียบเขาแล้วครับ จริงๆถ้าเขาไม่บอกปริมาณแร่ทั้งหมดท่านถามนะว่าแร่ทั้งหลายทั้งหมดนี้ ถ้าจะนำมาใช้กันจริงๆสักกี่สิบปีจะหมด ท่านบอกว่าท่านนำขึ้นมาใช้จริงๆพันปี ยังไม่ได้หนึ่งในสี่ของปริมาณแร่ทั้งหมด แร่ทั้งหมดนี้นอกจากจะมีเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดเรื่อยๆ การเกิดของมันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้น นอกจากอยู่ในเขามันยาวลงไปใต้ดิน เยอะแยะมาก